สวัสดีครับ ผมบังดุลคนขายรถไถนะครับก็วันนี้นะครับ ผมบังดุลคนขายรถไถพามาดูมาชมนะครับ เครื่องอัดฟางมือสองจากญี่ปุ่นนะครับนำเข้าเลยในขณะนี้กำลังอยู่ในตู้เลยนะครับก็ทยอยเอาออกนะครับ ก็ฝากไว้ครับท่านใดสนใจติดต่อสอบถามผมบังดุลคนขายรถไถได้เลยครับเนาะไปอย่าไปดูไปชมกันนะครับ เอาออกให้ห่างเลยตัก
ไปนู้นเลยพี่
ไปไกลๆหน่อย ไปไกลๆหน่อย สวยงามครับตัวนี้ มิด ครับระบบต่างๆนะครับท่านใดสนใจตรงนี้นะครับ
ราคา
มาได้เลยนะครับ มากันมาติดอยู่เลยครับเนี่ย
ไปไกลเลยเดี๋ยวพี่ เรื่องข้าวตัว
เหลือคนเขาออกด้วย ครับ
ครับตอนนี้นะครับผมบังดุลคนขายรถไถก็จะพามาดูเครื่องอัดฟางเก่านอกญี่ปุ่นนะครับที่ออกจากตู้เรียบร้อยแล้วนะครับเอาออกจากตู้ นะครับเอามาวางไว้ที่พื้นก่อนนะครับ ก็ จะมีนะครับ ที่ออกจากตู้เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นสตาร์ 1,000 นะครับสตาร์ 1,000 นะครับ อันนี้สภาพเดิมๆเลยนะครับที่ออกจากตู้เลยนะครับ มีสตาร์ 1,000 นะครับ เราขายตามสภาพนะครับหรือท่านใดอยากจะให้เรา ทำอะไรนะครับก็ ลองว่ากันเข้ามานะครับ ก็จะมีสตาร์ 1,000 นะครับสตาร์ 1,000 นะครับ4ตัวนะครับสตาร์ 1,000 4ตัว อันนี้จะเป็นชุดสตาร์นะครับ 1,000 4ตัวนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับเครื่องอัดฟางเก่านอกญี่ปุ่นของแท้เลยนะครับ การันตีเลยว่าของแท้นะครับ เปิดตู้กันเห็นเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสตาร์ 3,000 สตาร์ 3,000 นี่มีมา2ตัวนะครับ แต่ ขายไปแล้วขายไปที่สุโขทัย1ตัวแล้วครับเดี๋ยวส่ง เร็วๆนี้นะครับ25 26 มกรานี้ครับ ตัวนี้ก็สภาพเดิมๆนะครับ เดิมๆเลย ครับออกจากตู้เลยนะครับ จะขายแบบสภาพเดิมๆหรือลูกค้าท่านใดอยาก ให้ทำอะไรลองคุยกันมานะครับราคาก็ โทรมาสอบถามตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นสตาร์ 1,000 อยู่นะครับ ตัวนี้เป็น 3,000 3,000 มา2ตัวขายไปแล้ว1ตัวนะครับจะส่งแล้วเร็วๆนี้นะครับก็ตัวนั้นขายตามสภาพขายไปที่สุโขทัยนะครับส่วนตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นสตาร์ 2,000 นะครับ นะครับตอนนี้คือเห็นสภาพนี้คือมันเพิ่งออกจากตู้นะครับเรายังไม่ได้ใส่ล้อเรายังไม่ได้อะไรนะครับเราขายตามสภาพด้วย นะครับหรือลูกค้ามาดูแล้วอยากให้เราทำอะไรยังไง ลองโทรติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นอินเตอร์นะครับเครื่องอัดฟางอินเตอร์เก่านอกจากญี่ปุ่นนะครับ อินเตอร์422นะครับ สภาพเดิมๆเลยเปิดตู้กันเห็นเลยนะครับ เพิ่งมานะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ตัวสุดท้ายครับ ขวัญใจหลายๆคนนะครับกับยี่ห้อนี้นะครับ New Holland นะครับ New Holland เก่านอก นะครับ New Holland จากญี่ปุ่นนะครับ New Holland 930นะครับสภาพเดิมๆเลยนะครับสภาพนี้ ลองโทรมาคุยมาสอบถามนะครับท่านใดสนใจแบบไหน อันนี้คือเราเพิ่งออกจากตู้นะครับสภาพแบบนี้เราเพิ่งออกจากตู้นะครับ เป็นของเก่านอก นะครับจากญี่ปุ่น การันตีว่าเก่านอกจากญี่ปุ่นของแท้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ ก็สำหรับท่านใดที่อยากจะมาดูเครื่องนะครับตัวจริง นะครับก็มาได้นะครับ หรือ มาได้ที่ สี่แยกสลกบาทนะครับตำบลสลกบาทอำเภอขานุจังหวัดกำแพงเพชร นะครับ ก็หรือท่านใดที่อยู่ไกลๆก็สนใจตัวไหนนะครับแอดไลน์ผมตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับราคาก็โทรมาคุยมาสอบถามกันได้นะครับสนใจตัวไหนเครื่องไหนนะครับสภาพเดิมๆหรือจะให้ทำสภาพแบบไหนโทรมาคุยมาปรึกษากันนะครับ อยู่ที่ต่างจังหวัดก็ไปส่งไม่ต้องกลัวนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมบังดุลคนขายรถไถก็ฝากเครื่องอัดฟางมือสองเก่านอกไว้ด้วย นะครับแล้วก็ก่อนจากลากันก็ฝากติดตามนะครับเพจ Facebook นะครับ YouTube ช่องบังดุลคนขายรถไถไว้ด้วยนะครับเผื่อมี รถไถนะครับอิสกิรถไถมือสองนะครับหรือเครื่องอัดฟาง แมสซี่เครื่องอัดฟางเก่านอกนะครับ นึกถึงรถไถนึกถึงอุปกรณ์การเกษตรนึกถึงบังดุลคนขายรถไถครับเนาะฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ